สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง Jernandacare Hundred Million นะครับผม วันนี้ผมมาเสนอตัว Keera สกิน Nezuko นะครับผม ลองดูนะครับผมว่าสกินมันจะสวยแค่ไหนนะครับผม ถ้าใครชอบตัวนี้กดติดตามกด ถูกใจและกด Subscribe ด้วยนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ฝากช่องไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
First blood! You have defeated an enemy! Victory!